วันนี้ผมจะมีความคืบหน้า พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าหลงกล มีการปล่อยข่าวออกมาเมื่อสองปีก่อนคือปีหกห้าว่าแตงโมเอ่อว่ากติกรับสารภาพแล้วโดยโทรไปให้ศิระเจนจาคะอันนี้คือข่าวลวงข่าวนี้คือข่าวเมื่อสองปีที่แล้ว พี่น็อตขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่คือข่าว ที่สองปีที่แล้วเอามาเล่าใหม่บางคนไม่รู้ก็ปล่อยไก่ออกมาว่า กติกรับสารภาพแล้วผมดูแล้วกติกคนที่อยู่บนเรือทุกคนไม่รอด เพราะโทรศัพท์ที่เข้ามากู้คืนมาถึง สามพัน กว่าภาพ ตั้งแต่มีโทรศัพท์มาขอบคุณมากครับพี่น็อตขอบคุณครับทุกบาททุกสตางค์ดอกไม้ทุกท่าน ทุกดอกที่ท่านให้ผม ผมเก็บไว้ ไปขึ้นเงินแล้วผมจะนำไปช่วยเหลือคนทุกคนยากผมไม่นำมาใช้ส่วนตัวเพราะปกติผม มั่นโป่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมก็เป็นคนที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วคุณนอนนอนขอบคุณมากครับอเมนขอบคุณมากครับ ผมก็เป็นคนที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงผมจะไปช่วยเรื่องค่าไฟ ให้กับผู้ป่วย ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้และไม่มีลูก คอยดูแล คุณเจมมี่เจมไมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอเริ่มต้น คุณน็อตขอบคุณมากครับคุณนอนนอนขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากคุณนอนขอบคุณมากครับสิ่งใดที่ท่านเมตตาส่งดอกไม้ให้ผม ท่าน สบายใจได้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเข้ามาในช่องของผมผมไม่เอาไปใช้แน่นอน นะครับผมจะนำไปช่วยเหลือโดยจากหยาดเหงื่อของผมเองไปช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนผมขออนุญาตบอกท่านผู้ฟังที่เคารพ ว่าผมไม่มีนโยบายที่จะนำเงินไปถวายวัด ผมนโยบายของผมคือ ไปช่วยเหลือคนติดเตียงคนป่วย ซึ่งเงิน ดอกไม้ ไม่ได้เป็นเงิน จำนวนมาก แต่มีคุณค่าทางจิตใจ นะครับดอกไม้หกดอกผมได้หนึ่งบาท ผมไปถวายให้วัด ก็คงจะเป็นเงินเศษเล็กๆน้อยๆสำหรับวัดที่มีเงินอยู่แล้วแต่ถ้าเงินที่ท่านให้มาดอกไม้แต่ละดอกเนี่ย ผมไปให้กับคนเจ็บคนป่วย จะมีคุณค่าทางจิตใจได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล นะครับผมไปซื้อแพมเพิร์สให้ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดเตียงบางท่านไม่เคยเห็น ถ้าไม่มีแพมเพิร์สไม่มีญาติก็นั่งแช่อึแช่ฉี่ นอนแช่อึแช่ฉี่ ไม่มีใครเข้ามาสนใจแต่ถ้าเราไปมอบสิ่งนั้นให้เขาแล้ว เหมือนเราขึ้นสวรรค์เห็นทันตาเห็นนะครับดีกว่าไปช่วยทางวัดซึ่งก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ไม่ตำหนิติเตียนวัดแต่ผมคิดว่าเงินกว่าจะได้ดอกไม้อะไม่ใช่ได้ง่ายๆเงินไม่ค่อยมากแต่มีคุณค่าทางจิตใจกับผู้ป่วยและมีคุณค่าทางจิตใจกับตัวผมเองนะครับคุณจิมมี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอให้ช่วยกันรักษาช่องนี้ไว้นะครับต่อไป ช่องนี้จะกลับไปไลฟ์ตอน ยี่สิบสี่นาฬิกาตรงถึงตีสองเพราะช่วงนั้นท่านจะได้ข่าวที่เด็ดที่สุด นะครับสองทุ่มยี่สิบนาฬิกาก็มีการไลฟ์แต่วันนี้เป็นวันหยุดอาจจะข่าวไม่ค่อยดีแต่การันตีว่า ผม ไลฟ์สดแต่ละครั้งข้อมูลแน่นมาก เพราะผมทำงานสื่อมวลชนมาสามสิบกว่าปี ทุกข่าว ที่ผมจะมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังผมไปสัมผัสด้วยตัวเองไม่ได้ไปลอกใครมานะครับข้อมูลผมใกล้เคียงกับบ้านพระอาทิตย์นะครับใกล้เคียงกับบ้านพระอาทิตย์นะครับรับรองว่าไม่มีการนั่งเทียนเขียนและไม่เข้าข้างคนผิดแน่นอน นะครับผมไม่เข้าข้างคนผิดแน่นอนผม รักความยุติธรรม ท่านผู้ฟัง ที่เคารพทุกท่าน ถ้าท่านรักความยุติธรรมอยู่ในช่องผมมีแต่ความเจริญ ผม ไม่ ชอบอยู่แล้ว ในสิ่งที่ยัดเยียดความผิดให้ผู้บริสุทธิ์นั่นเป็นการฆ่าคนทั้งเป็น เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมาตั้งแต่เด็ก นะวันนี้ผมขออนุญาตเข้าข่าวเลยนะครับหาก เอฟ ซี ท่านใด ที่จะถามคำถาม ขอความกรุณา ให้ผมอ่านข่าวเสร็จแล้วผมจะมานั่งตอบทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ อ่า คุณแอนคุณแอนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่มอบ มาลัยน้ำใจให้ผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องแตง น้องแตงโมตอนนี้ จากการที่ได้พบพบกับอาจารย์หมอพรทิพย์และหมอธวัชชัย คำพูดของท่านไม่ได้ผิดแปลกไปจากความจริงแม้แต่นิดเดียว นะครับ ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าหมอธวัชชัยและ คุณหมอพรทิพย์ท่านเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะ คำพูดของท่านไม่ได้ผิดแปลกไปจากความเป็นจริงแม้แต่นิดเดียวเผลอไปเผลอเผลอเป็นความจริงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณมากครับ ถ้าไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น มีข้อพิรุธ ของแตงโม หลายจุด ที่เป็นที่เคลือบแคลงและสงสัยของพี่น้องประชาชน การเสียชีวิตของน้องแตงโม ถูกทรมาน มีบาดแผลทั้งหมด เก้า จุด และเป็นการฆาตกรรม อย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่ เป็นการเหตุเกิดจากการประมาท ถูกต้องถูกต้องครับคุณบอลนอตครับบอลนอตครับขอบคุณมากครับ นะฮะจุดที่หนึ่งแผลบนขาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามบอกว่าแผลที่ขามาจากใบพัดเรือจะมาจากใบพัดเรือได้ไงในเมื่อมีการจำลองเหตุการณ์ แล้ว การตกเรือ เรือการที่เราหล่นมาจากเรือ ก็ไม่ได้หมายความว่าเรือจะเราจะต้องมุดเข้าไปในใต้ท้องเรือ เฉพาะเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยผมพูดตรงๆเลย เป็นเรือที่เบาและมีความเร็วสูงพอหล่นลงมาปุ๊บเราก็ตัวก็ลอยแล้วเรือถ้าจะมีการฆาตกรรม ก็คงไม่ใช่เรือสปีดโบ๊ทต้องเป็นเรือ เรือหางยาว ที่มีด้ามที่สามารถจะฟาดหัวฟาดขาใครก็ได้แต่สปีดโบ๊ทใบพัดแค่นิดเดียว พอลงจากเรือแล้วความเร็วของเรือ ไม่สามารถที่จะเข้าดูดคนเข้าไปอยู่ในใบพัดเรือได้จึงเป็นจุดที่ตัดประเด็นไป นะครับซึ่งตำรวจพยายามบิดคดีให้เป็นประมาท อันนี้ผมบอกเลยชุดทำงานทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนเตรียมตัวรับรับเวรรับกรรมจากวันนี้ไปเพราะทาง ทาง พวกเรา ได้โทรศัพท์ จากการกู้คืนของบังแจ็คกลับมาแล้วฉะนั้นทุกคนทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจ นะฮะมีอะไรก็สั่งเสียก่อนที่เท่าจะอยู่เข้าไปอยู่ในเรือนจำ นะครับแล้ววันที่สิบเจ็ด ทาง ดี เอส ไอ ก็จะมาจำลองเหตุการณ์ให้ดูกันสดๆนะฮะที่ท่าเรือพิบูล และที่วัดค้างคาว นะครับจุดที่สอง นิติเวชกายภาพภายนอกและภายในวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกห้า นิติเวช อันนี้ก็คือมาจากโรงพยาบาลตำรวจ พิสูจน์ ชันสูตรศพ ทุกอย่างแต่ไม่ยอม ชันสูตรศพใบหน้าของแตงโม ใบหน้าซึ่งบวมไปข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งไม่บวม อันนี้จะถือว่าเป็นการตกน้ำตายอุบัติเหตุหรือไม่อันนี้คือการทำร้ายทำร้ายด้วยของแข็ง นะครับอันนี้เป็นการทำร้ายด้วยของแข็ง นะฮะ นิติเวชคือมาจากโรงพยาบาลตำรวจจุดที่สองนะฮะภายในวันที่ยี่สิบหก สองห้าหกห้านิติเวช อันนี้ก็คือมาจากโรงพยาบาลตำรวจ ชนะ คณะพิสูจน์ชันสูตรพลิกศพทุกอย่าง แต่ไม่ยอมชันสูตรศพใบหน้าพิสูจน์ใบหน้าว่า ใบหน้าของแตงโมเกิดอะไรขึ้น ใบหน้าข้างหนึ่งบวมอีกข้างหนึ่งไม่บวม นี่ เป็นการอุบัติเหตุเหรอครับ ก็แสดงว่าใบหน้าถูกทุบข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่โดนทุบ แล้ว ใบหน้า ข้างหนึ่งบวมข้างหนึ่งไม่บวมตาปิ้นออกมาอันนี้คือการทรมานศพ ตาปิ้นออกมา ตาปิ้นออกมา มีโคลนอยู่ในปากไม่ยอมชันสูตรมา พิสูจน์ จากคอลงมาก็ต้องชันสูตรพลิกศพ ก็ต้อง ทุกอย่าง ไม่ใช่จากคอลงมาก็ต้องจากหัวไปถึงขาหรือจากขาไปถึงหัวนี่ เป็นการฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและทารุณกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีทางสู้ ผมเวทนา คนที่ชันสูตรพลิกศพว่าทุกวันนี้ ทั้งสองร้อยกว่าคนทั้งยี่สิบเอ็ดคน ยังมีความสุขไหม ที่บิดคดีให้พ้นจากตัวเองแล้วรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้ประชาชน ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของรัฐเลย ของรัฐเลย ประชาชนมีการรวมตัวและคุณปินขอบคุณมากครับขอบคุณมากประชาชนมีการรวมตัว ร่วมกันช่วยกัน ไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของ ภายใต้อำนาจมืดของ หน่วยงานของรัฐอีกต่อไป นะครับโดยเฉพาะช่องของผมนี่รับประกันได้ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผม สามารถช่วยเหลือท่านได้หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานของรัฐเชิญท่านส่งข้อความเข้ามาผม จะ ตอบกลับไปทุกๆท่าน และถ้าทิ้งโทรศัพท์ไว้ผมก็จะโทรกลับไปเพราะในระหว่างที่ผมไลฟ์สดนี้ผมไม่สามารถที่จะพูดโทรศัพท์ได้ นะครับผม สิ่งที่ผมทำ สิ่งที่ผมพพี่แดงขอบคุณมากครับสิ่งที่ผมทำและสิ่งที่ผมพูดผมพูดแบบไม่อายฟ้าไม่อายดิน เพราะสิ่งที่ผมทำผมทำจากใจและผมไม่ตกเป็นเบี้ยล่างของใคร และผมจะสังเกตว่าขอบคุณมากครับจะสังเกตว่าผมเป็นสื่อที่อาวุโส น้อยกว่าคุณสนธิแค่สี่ปี ผมไม่จำเป็นต้องไปก้มหัวให้เด็กๆที่มองข้ามผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับและปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกๆท่าน คงจะไม่ตกเป็นเหยื่อขอบคุณมากครับ ในการถูกตรวจค้น หรือถูกทำร้ายทางจิตใจจากหน่วยงานของรัฐ ซึ่งบางคน ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐ อย่างเช่นตำรวจบางคน ถูกกดดันตำรวจจากตำรวจขอบคุณแม่คุณซินซินขอบคุณมากครับถูก ตำรวจ ข่มขู่รีดไถจนตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า ก็ก็มี ผมเห็นแล้วผมเวทนาท่านผู้ฟังที่เคารพถ้าท่านโดนอย่างนี้ ท่านส่งเข้ามาในเพจองค์การสืบสวนปราบปรามการทุจริตเพียงแค่ท่าน ทิ้ง บางคน ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ผมแล้วผมก็จะโทรกลับไปหาท่านหรือผมจะตอบทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์นี้ผมจะอ่านไม่ทันเพราะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อ มันตรงกับสีขาวเดี๋ยวตอนสองทุ่มผมคงต้องไลฟ์ใหม่ก็คงจะต้องเปลี่ยนเสื้อเพราะว่า ผมมองแล้วมองไม่เห็นท่านผู้ฟัง นะครับต้องต้องบางครั้งอ่าน คุณต้อมตำแดงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับจุดที่สองนะครับ นิติเวชกายภาพ ภายนอกและภายในวันที่ยี่สิบหก สองห้าหกห้า นิติเวชอันนี้ก็คือ มาจากโรงพยาบาลตำรวจทั้งชุดเลย นะที่ทำคดี ชั้นสิบสี่ไง โรงพยาบาลตำรวจไงที่จะต้องมีการเรียก พร้อมทั้ง การสูญเสียชีวิตของแตงโมและอาจจะมี โทษไปถึงชั้นสิบสี่ที่ปล่อยให้ชั้นสิบสี่ไม่ได้อยู่ใน โรงพยาบาลนี้ออกไปเที่ยวข้างนอกได้อย่างไร พี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องมอบให้กับผมพี่น้องสบายใจได้ว่าผมสัญญาว่าผมไม่จนถึงขนาดที่จะเอาเงินของพี่น้องที่มอบให้ผมมาไปใช้ส่วนตัว ผมไม่ใช่คนรวย ผมไม่ใช่คนรวย ตั้งแต่ที่ผมไลฟ์สดมาตอนนี้ผมมีเงินเก็บแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทบวกเมื่อวานนี้มีของขวัญชิ้นใหญ่หลายชิ้นเมื่อวานนี้ สองวัน ผมได้เงินเพิ่มมาอีกห้าร้อยบาท นะฮะส่วนนี้เพียงพอที่ผมจะไปช่วยเหลือคนที่ถูกตัดไฟแล้ว คนที่ถูกตัดไฟ ส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้ว ผู้ป่วยที่ติดเตียงจะใช้เงินใช้ไฟไม่เยอะขอบคุณมากครับคุณวีระขอบคุณมากครับคุณวีระขอบคุณมากครับ ครับฮะจุดที่สอง นะครับ การพิสูจน์ชันสูตรพลิกศพโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกองพิสูจน์หลักฐาน ขอบคุณมากครับคุณภาวนาขอบคุณมากครับ เก็บช่องนี้ไว้นานๆเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณอย่างสูงครับขอบคุณทุกดอกไม้ทุกกำลังใจนะครับผมจะเล่าต่อเนื่อง คดี ฆาตกรรมของน้องแตงโม น้องแตงโมตายอย่างน่าสงสาร ตายแบบทารุณ แต่ในด้านจิตใจน้องแตงโมตายแบบมีศักดิ์ศรีไม่ก้มหัวให้ใคร ไม่ก้มหัวให้ใคร สำหรับผู้ชายที่ถือว่ามีเงินสี่แสนจะมาซื้อความไข้จากแตงโมแต่น้องแตงโมไม่สยบให้ อันนี้คือศักดิ์ศรีของสุภาพสตรีคนหนึ่ง ที่ไม่มีตังค์ นะครับแล้วชีวิตของน้องแตงโมเกิดมาก็น่าสงสาร เจอแต่พ่อไม่เคยเห็นหน้าแม่แต่ตอนนี้แม่เอาเงินของแตงโมไปจำนวนมาก คนที่ได้ คือ แม่ของแตงโมและไม่ใช่แม่แท้ๆเป็น เป็นแม่บุญธรรม ข้อมูลของผม รับรองว่าลึกซึ้งมากคดีนี้ผมตามมาสามปีเต็มๆและท่านเคยเข้าไปดูในช่อง สุทินเจ็ดศูนย์ห้า ท่านจะได้เห็นว่าผมทำแต่คดีของแตงโมมาตลอดสามปี ไม่เคยทำคดีอื่นเลย ช่องสุทินเจ็ดศูนย์ห้า ท่านเห็นว่าท่านจะเห็น ทีมหมอ ทีมหมอขอบคุณมากครับทีมหมอขอบคุณมากครับทีมหมอเข้าใจนะครับว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันพิสูจน์ได้ง่าย ไม่ใช่ยากเลยถ้ามีทีมหมอเข้ามาฟังผมดีใจ ผมพูดแบบเต็มปากได้เต็มที่ว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ พี่น้องช่วยกันใช้ดุล พิจารณาดูว่า การพูดของผมเชื่อถือได้หรือไม่ผมไม่ได้อยู่ข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้อยู่คนบนเรือไม่ได้อยู่พันพาทิตผมเดินสายกลาง และเข้าข้างความจริงเข้าข้างกับความถูกต้อง นะครับ ขอย้อนกลับไปจุดที่สอง นิติเวชกายภาพภายนอกและภายในวันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกห้านิติเวชอันก็คือมาจากโรงพยาบาลตำรวจทั้งชุดพิสูจน์ชนะสูตรทุกอย่างแต่ไม่ยอมชนะสูตรใบหน้าใบหน้าซึ่งบวมข้างหนึ่งไม่บวมข้างหนึ่งตาปิ้นออกมามีโคลนอยู่ในปากไม่ยอมชนะสูตร มาพิสูจน์จากคอลงมาแล้วหน้าทำไมไม่ทำนะครับเพราะอะไรครับ มันปิดหูปิดตาอะไรไปหรือครับหรือว่าวิญญาณของแตงโมบีบคอท่านอยู่ จนทำให้ท่านไม่กล้ามองหน้าแตงโมถึงพิสูจน์จากคอลงมาอันนี้ อันนี้ ยังมีพี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับพี่น้องประชาชนอย่าทิ้งช่องนี้ไปเร็วๆนี้จะมีตัวใหญ่เข้ามาจะมีตัวใหญ่เข้ามารับสารภาพตอนนี้มือถือของแตงโมตกมาถึงประเทศไทยด้วยสวัสดิภาพไม่มีอะไร ถึงแม้ มือถือถูกทำลาย บางแจ็คก็ยังมีก๊อปไว้อีกสองชุด เขาทำงานละเอียดมากแล้วมือถือที่ลงมาถึงประเทศไทยนั้น บางแจ็คก็ไม่ได้ให้ละ ไม่ได้ให้ password ก็ไม่มีใครสามารถเข้าไปดูได้ จนกระทั่งถึงมือ ดี เอส ไอ บางแจ็คถึงจะบอกรหัสผ่านให้ ดี เอส ไอ เปิดดูได้แล้ววันที่สิบเจ็ด สำหรับตอนนี้ใครที่รู้ว่าทำผิดรีบไปมอบตัวดีกว่านะครับผมคิดว่าท่านไปไม่รอดแน่นอนไปไม่รอดแน่นอน นะความจริงถูกปรากฏต่อจากนี้ไปถ้าเรากำจัดคนที่ฆ่าแตงโมได้เราจะกำจัดพิสูจน์หาหลักฐานความจริงชั้นสิบสี่ติดคุกหรือไม่ติดคุก เราเดินต่อเดินต่อแน่นอน ประเด็นนี้คุณเอกพันธ์หรือคุณไทย นะซึ่งเป็นคนแรกที่เจอศพ ซึ่งเป็นคนแรกที่เจอศพ ที่เจอศพคุณไทยเอกพันธ์บอกว่าไม่ใช่จมน้ำตายแน่นอนไม่ใช่จมน้ำตายแน่นอนเพราะว่า สิ่งที่เห็นชัดหน้าลิ้นจุกปาก ดินโคลนเต็มปาก ใบหน้าดำ หน้าด้านขวาบวมตาไม่เท่า ตาไม่เท่ากัน ไม่เหมือนคนจมน้ำตาย ในปากจะบวม นะ ฟ้ามีตาฟ้ามีตาแน่นอนบัดนี้สามปีผมจึงบอกงานการแก้แค้นกี่ปีก็ไม่สาย ถ้า สมัยนี้ วิทยาศาสตร์ และ เครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ ของประเทศไทยยอมรับว่าด้อยพัฒนากว่าต่างประเทศถ้าเป็นปกติก่อนที่โทรศัพท์เครื่องนี้จะตกไปถึงบางแจ๊ส ก็มีตำรวจ ที่ไม่ดีบางคนบางคนลบไปเกือบหมดแต่ ไม่เชื่อว่าบางแจ๊สกู้กลับคืนมาได้ทั้งหมดแล้วมีทั้งภาพส่วนตัว ของแตงโม และก็มีคนจะขอซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ถึงราคาห้าล้านบาท การปล่อยวิญญาณเขาด้วยครับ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 ท่านเชื่อในด้านวิญญาณครับ ท่านเชื่อทุกๆสิ่งครับที่ ท่านมองว่า สิ่งที่ทำแล้วแตงโมได้รับความยุติธรรมก็ต้องขอบคุณขอบคุณท่านนะครับ ที่ส่งกุหลาบ ให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะฮะทุกบาททุกสตางค์ท่านทำไว้ผมจะเก็บไว้ช่วยเหลือประชาชนที่คุณตุ๊กตาขอบคุณมากครับเมื่อวานก็คุณตุ๊กตาก็ให้ผม เยอะมากเลยครับเมื่อวานผมได้สามร้อยกว่า ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่มีน้ำใจคุณพิซซ่าคุณพิซซ่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่เมตตา ช่วยเหลือ ประคับประคององค์กร สืบสวนปราบปรามการทุจริตให้อยู่ เป็นเพื่อนของท่านตลอดไป นะครับไว้ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนผม เปิดเปิดหน้าแรกอยู่แล้วผมไม่กลัวไม่กลัวโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจไม่ได้อยู่ในสายตาผมอยู่แล้วผมไม่เคยกลัวพวกนี้อยู่แล้ว นะครับ ป้าพี่คุงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ